ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะอาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ เห็นคนเนาะค่ะ เอาขอนไม้ใหญ่ขึ้นจากน้ำค่ะกะมีคนได้หลายเนาะค่ะกะไปรูปเบิ่งเลขค่ะ เพิ่นก็เห็นตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใดแนวทางตัวใดเนาะค่ะเข้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์จงเฮงพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามฝันต่องวดของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สองค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งของอาจารย์เขาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นให้เลขวิ่งเก้ากับหกเนาะค่ะ หกเข่าค่ะท่านผู้ชมหกมาเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เรื่องราวความฝันของอาจารย์นี่เพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ อาจารย์ฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ยฝันฝันว่าไปอั่น จักไปไสหรอกคนหลายหลายแตกอยู่หิมห้วยวึ่นวึ่นอยู่ เขาเอิ่นกันสนั่นสะเนือนก็เลยแวะไปเขาเอาค้อนไม้อุ้มขึ้นจากน้ำเขาเอาค้อนไม้อุ้มขึ้นมาเขาบอกว่าผู้หนึ่งก็ว่าเห็นเด็กผู้หนึ่งก็ว่าเห็นเด็กว่าซั่น
อืมค่ะ
ก็เลยแวะเข้าไป เข้าไปเบิ่งนำเขาเจ้า หัดบ่ได้เบิ่งนำเขาหรอกมันคนหลายเขาว่าเขาเอามือไปลูบจั่งใดหรอกเขาเห็น
อ๋อค่ะค่ะ
เขาว่าอันสี่แปดห้า บาดนี้ผู้หนึ่งนั่นก็ ก็ว่าสี่เจ็ดสามเพิ่นน่ะห่วย ฝันเด็กบ่อันนี้ว่ามัน
สี่แปดห้ากับสี่เจ็ดสาม
แม่น
เป็นค้อนนั่นเป็นค้อนไม้ใหญ่บ่
ห้วยกอดบ่ห่มพุ่นได้ซ้ำกะละมังพุ่นติเขาดึงขึ้นมานั่น
อ๋อ เป็นไม้หยังคะอาจารย์
ก็บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าขอนไม้อิหยังมันขอนไม้แห้งไม้ตายเนี่ยเขาเจ้าอุ้มกันขึ้นมา
อืมค่ะ
เขาเจ้าดึงกันขึ้นมาสนั่นสะเนือนคือจังเขาฮ้องกันสนั่นสะเนือนอยู่เขา
คือจังข้าวมวนนั่นบ่
เออเขาว่าเขาไปเอาอันนั้นขึ้นมามันลอยมาจาก ไสหรอกเขาบอกเขาว่ามันลอยมาเขาว่าเขาเคยไปอุ้มมันขึ้นมาขอนไม้น่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไปอุ้มขึ้นมาบาดเขาเจ้าว่าเห็นเลข ก็เลยฟังนำเขาเจ้ามาหามันแม่นเนาะ
ค่ะ
แนวมันก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกก็เป็นแนวทางแม่นผู้ใดมักก็
ค่ะ
จัดไปซั่นแหล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
บัดนี้คนนั้นหลายบ่ค่ะอาจารย์
ว้ายสี่ห้าสิบพุ่นน่ะแตกเต็มฟังหวยหนึ่ง
อื ม คือเจ้าไปเบิ่งไม้
บ่แม่น แม่นเขาเจ้าเอื้อ
ไม้มีเลข
ไม้มันมีเลขเขาเจ้ายกขึ้นมาแต่ในน้ำน่ะ
อ๋อ
จะว่าอุ้ย เขาเจ้าก็บอกให้เบิ่งนำคนหลายโตก็ว่าอย่างแงเขาไปเบิ่งจังซี่นะ
ค่ะ
ก็มันแนวมันคนหลายโตก็ว่าเออบ่เข้าไปวนนำเขาเจ้าฟังเสียงเอาก็ได้ดอกว่า
อ๋อ ได้ยินเขาเว้าบ่
มันได้ยินเขาเจ้าเว้ากันนะ
ค่ะ
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะอาจารย์
เทิงผู้ชายผู้หญิงอยู่หั่นนั่นบ่แม่นน้อยหลาย
อืม
หลายหลายคนนั้นสี่สิบห้าสิบคนนั้นเว้าแค่สองขุมนี่
ค่ะ
แม่น เขาเจ้าบ่ได้เว้าหลาย
สี่แปดห้ากับสี่เจ็ดสาม
แม่น
อ๋อค่ะ
บัดนี้พวกไปเบิ่งไม้เบิ่งหยังนั่น เคยรู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่
บ่บ่ บ่รู้เขาเจ้า มันบังเอิญไปพ้อ
โอ้
บังเอิญแว่เข้าไปซื่อซื่อเราก็บ่รู้ว่า
ค่ะ
อั่น จั่งใดนั่นนะ ได้ยินเขาเจ้า
โสกัน
เว้าจั่งซั้นโสกันก็เลยคิด แนวก็มักเลขแหน่อยู่แล้วนะ ก็ได้ยินจั่งซี้ก็ไปโลดแหล้ว
ค่ะ ก็แวะไป
แม่น
บัดนี้พวกเบิ่งเลขอยู่ต้นไม้อยู่ขอนไม้ตายนั่น เพิ่นใส่เสื้อผ้าแบบใด
ปกตินี่ล่ะ
ปกติเป็นคนเราธรรมดา
เออ คนเรานี่ล่ะ
บ่แม่นโบหลอกโบราณเนาะ
บ่ได้แต่งหรูหราบ่บ่บ่ ก็ผู้เฒ่าประสาบ้านเมืองเรานี่ล่ะ
อืม ค่ะ ก็สอง สองหลุมเนาะ สองรู
แม่น ก็บ่ได้ฝันยาวดอก
ค่ะ
ก็ฝันส่ำนี้ก็เลยตื่นหมามันเห่า
ค่ะ
โอ๊ยหมาเห่าว่าสิเอาฝันต่ออยู่ว่ะ
อืม ก็
แต่ว่าในความฝันนั้นบ่เห็นนำเพิ่น
บ่บ่
ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
มันเห็นอยู่มันบ่คักก็เลยเขาเจ้าเอาฟังเสียงเขาเจ้าเว้าเอา มันคนหลายก็บ่อยาก
ค่ะ
แต่ว่าต้น
แหง้
ต้นไม้ตายเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำนั่นเห็นเห็นบ่เห็น
แม่นเขาว่ามันฟูมา
เห็นบ่
เห็น
ยาวบ่คะอาจารย์
ฮ้วย ยาวส่ำใดนี่ไปพู้นแหล้วรถไถพู้นแหล้ว
โอ้
ไม้ต้นนั้นยาว
หลายเม็ดเติบเดะเนาะ
อือ
เขาบอกบ่อาจารย์ว่า
ไม้ก็ใหญ่พร้อม
อืมอืม
ยาว
บ่แม่นไม้ตะเคียนคือในข่าวคือในหยังนั่นบ่คะ
ก็บ่ได้ถามแหล้วก็บ่ได้คิดเสดียกใจ
คิดว่าสงสัยแม่นเนาะ จั่งมีเลข
เออก็คิดว่าอาจสิเป็นไม้ตะเคียนตั่ว คันถ้า อั่น ยกขึ้นมาแต่น้ำแต่ในเขาฝันแม่นบ่บางคนนั่น
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันหั้นเห็นจั่งซี้ หัก
เพิ่นเอาคนยกหรือเอารถยก
คนนั่นยืนเป็นเออ
หลายหลายคน
สูดขึ้น สูดขึ้นจากน้ำ
โอ้ อันอันยืนต่อกันต่อกันนั่น
แม่น ดึงคือจั่งมันบ่ยากเดะ
อุ้ม
รวยรวยรวยขึ้นมา
อ๋อ
เขาก็เอามาไว้เทิงฝั่งจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นดึงขึ้นช่วยกัน
แม่น
สูดขึ้นเที่ยเล็กเที่ยน้อย
แม่น แต่ว่าคือจั่งทรงคือบ่หนักนี่
มีผู้เฒ่าผู้หนุ่มบ่คะปะปนกัน
ไส มีมีมี เฒ่าเทิงเฒ่าเทิงหนุ่ม
อืม
สนั่นสะเนือนอยู่ จั่งว่า
แต่ว่า น้ำนั่นเป็นน้ำห้วยหรือเป็นน้ำแม่น้ำใหญ่
โอ้ย มันก็ใหญ่เติบอยู่ ส่ำทศวังขมุกพู้นแหล้ว
โอ้ เป็น เป็นเหมือนเหมือนห้วยเนาะ
แม่น
ค่ะ
มันเป็นใหญ่เลยนั่นล่ะ เพิ่นก็ เขาเจ้าว่ากัน เขาเจ้าพ้อนะ เขาเจ้าก็เลยเอาขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาคนเรามันก็หาแต่เลขตั่วล่ะ
โสกันโจเจโจเจ
คันเห็นขอนไม้น่ะ เห็น
แม่น
เห็นแต่เขาเจ้าออกโทรทัศน์ เอ้า กูก็มาฝันอีกว่ะ
ค่ะ เพิ่นได้เอาแป้งไปทาบ่เพิ่นเห็นนั่น
บ่บ่ บ่ได้ทายาก เขาเจ้าเอาขึ้นมาใหม่นะ
แต่ โอ้ อยู่ในน้ำ เอาขึ้นมาใหม่ใหม่ยังเปียกเปียกอยู่
แม่น แม่น
ในความฝันนั้นเขาได้บอกบ่คะอาจารย์ว่าโตสีหยัง
อืม
หะ
ในความฝันเขาได้บอกอยู่บ่คะว่าโตสีหยัง
บ่บ่ ก็บ่ได้ถามเขาว่าตัวสีอิหยังก็บ่ได้ถามนะ
ก็บ่ถามคือเจ้า
บ่บ่ บ่ได้ถามก็เพียงแต่ว่าได้ยินแล้วก็เลยคิดไว้ในใจ
อืม
เออ เลขตั่วนี่ว่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยจำไว้
ค่ะ
ค่ะ
ยังเกือบจำบ่ได้ซ้ำนะ
อืม
แนวมันฝันแล้วไคแหน่มันตื่นทันที คันถ้าแม่นอั่นนอนหลับต่อไปห้วยบ่แน่แหล้วมันสิลืมแล้วเดะ
ค่ะ
อันนี้บังเอิญหมามันเห่าจักมันเห่าอิหยังบัด
ก็ได้เสด็จขึ้น
เออ
อืม
ก็บ่ได้ฝันยาวอิหยังดอก
ค่ะ
เป็นจั่งใดอาจารย์เด็กน้อยหมู่เก่าบ่มาอีกบ่คะ
บ่บ่บ่ทันเห็นบ่ทันฝันเห็นเห็นตั้งแต่พวกนี้ล่ะ
มิดซีรีอยู่
อือยังมิดอยู่
บ่ทันได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆนำ
เห็น
บ่บ่ยังบ่ทันได้มา
หมู่นี้เลย ค่ะ ค่ะก็ให้อาจารย์ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งเลยค่ะว่าตัวใดแหน่
สี่แปดห้า สี่เจ็ดสาม
ค่ะ ส่วนตัวอาจารย์นี่มักตัวใดแรง
เมื่อ
ฮะ อั่น มันก็มักเบิดนะได้ยินเขาเจ้าเว้าให้ฟังแล้วก็จักมันสิว่ามั่นใจตัวใดก็นี่ล่ะสองหลุมนี่ล่ะ
บ่ได้เห็นคักเนาะอาจารย์เนาะ
ก็คิด
เออ
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
อือ
งวดนี้วิ่งตัวไหนเนาะอาจารย์
ศูนย์กับห้า
วิ่งศูนย์กับวิ่งห้าเนาะ
แม่น
ค่ะ บางหันกับเขาวิ่งคือกันเนาะ
ฮ้วยคันวิ่งนี่เข้าคุงวดอยู่เดะ
ค่ะ
บ่แม่นตัวหนึ่งก็เทิงสองพู้นลางเทื่อ
อืม ค่ะ
แต่ว่าคันผู้เพิ่นมักวิ่งก็ให้เพิ่นเบิ่งกับเพิ่นมักเนาะ
ค่ะ
คันบ่มักก็ให้เพิ่นผ่าน
ค่ะ
แต่ว่าส่วนวิ่งนี่มันก็เข้าอยู่หั้นแหล้ว คือเพิ่น
วิ่งหยังก็วิ่งหกกับศูนย์
วิ่งศูนย์กับห้าเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ วิ่งวิ่งศูนย์กับห้าบ่เที่ยวนี้
เออ แม่น
อ๋อวิ่งศูนย์กับห้าเนาะ
อือ เท่านี้ล่ะก็บ่หลายตัวดอก
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของอาจารย์ก็มีซ้ำนี่เนาะ
มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ในหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ อาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นคนเอาไม้ขึ้นจากห้วยค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะก็มีคนโศกันว่ามีเลขอยู่ต้นไม้ค่ะ ค่ะ ตัวเลขเพิ่นให้แนวทางมากเนาะค่ะกะสี่แปดห้า สี่เจ็ดสามเพิ่นก็วิ่งศูนย์วิ่งห้าค่ะท่านผู้ชม วิ่งศูนย์วิ่งห้าวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของอาจารย์จงเฮงค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ